สวัสดีทุกคนนะครับที่อยู่ในห้อง CEO นะครับผมเบญจพลศรีจันทร์นะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะครับก็ถือว่าอยู่ไกล นะครับก็สวัสดีตอนเช้าทุกคน นะครับ มีวลีประโยคหนึ่งนะครับจากปราชญ์ผู้หนึ่งเนี่ยกล่าวเอาไว้น่าฟังเขาบอกว่า ฟ้าไม่ได้แบ่งยอดคน กับคนธรรมดาออกจากกัน ยอดคนจะปรากฏขึ้นเสมอ แต่ก็ไม่ได้เป็นเพราะฟ้ากำหนด การที่ยอดคนปรากฏขึ้นมาได้นั้นเป็นเพราะ เขาได้ผ่านการเรียนรู้และฝึกฝนที่จะเป็นยอดคนนั่นเองนะครับผมก็ขอ ยินดีกับ ทุกคนนะครับที่นี่ที่เตรียม ตัวเข้าสู่การเป็นเศรษฐีและมหาเศรษฐีนะครับ ที่อยู่ในห้อง CEO นี่ทุกท่านเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานนะครับ แล้วก็ท่านรองประธานก่อนนะครับที่ ได้สร้างคฤหาสน์เป็นเคหสถาน นะครับที่ให้เราทุกคนเนี่ยได้อยู่ได้อาศัย ได้ ทำมาหากินมีอาชีพที่สุจริตนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ชี้นำนะครับให้ผมเนี่ย ได้เข้ามารู้จักกับ Topup2Rich คือโค้ชหมูประภัสสรน้อยสิงห์กับโค้ชไก่นะครับธีรยุทธ์นะครับแล้วก็ คนที่ ให้กำลังใจแล้วก็ชี้ทางความสำเร็จเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับก็คือเบอร์หนึ่งของ ประเทศไทยของเรานะครับคือพี่จัมโบ้พร้อมทั้งอีกหลายท่านนะครับที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับเยอะแยะมากมายเลยที่สนิทที่รู้จักนะครับก็ต้องขอบคุณคุณณัฐนรีนะครับศรีกสอนเนี่ยเป็น ผู้ไลน์มาเชิญนะครับแล้วก็ถามไถ่มาตลอดว่าอาจารย์ว่างหรือเปล่าแล้วก็ช่วยแชร์ให้กับน้องๆฟังหน่อยอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้เกียรตินะครับผมได้มาแชร์ประสบการณ์มาแชร์ เท่าที่มีเท่าที่รู้นะครับให้กับพวกเรานะครับเอาละนะครับวันนี้เนี่ย ทุกๆเช้าเลยนะครับที่ผมเข้ามาอยู่ในห้องนี้เนี่ย ผมได้ความรู้หลากหลายมากมายนะครับจากผู้นำรุ่นพี่จากผู้รู้ที่มาแชร์มาสอนให้กับพวกเรานะครับ และทุกความรู้เนี่ยนะครับที่ได้มาก็สามารถนำมาใช้ในภาคสนามของการประกอบอาชีพที่ Topup2Rich จริงๆแล้วก็ในสนามของการใช้ชีวิตประจำวัน ที่อยู่รอบตัวเรากันเลยจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกท่านครับ ในแต่ละเช้าเนี่ยนะครับมีความรู้หลากหลาย ที่ให้พวกเราได้เก็บเกี่ยวนะครับ ที่ห้อง GO ที่นี่ครับ มีทั้งเทคนิคนะครับ มีทั้งวิธีการตั้งแต่การชวนคนเข้ามาทำธุรกิจนะครับการพูดนำเสนอแผนการตลาดนะครับมีทั้งระบบการทำงานสอนให้ทั้งออฟไลน์ออนไลน์จนถึงกระบวนการเรียนการสอนที่เข้าใช้ระบบนะครับ และแถมก็ยังทำไมครับ ยังสอนให้เข้าถึง จริยธรรมศาสนาประเพณีอะไรต่างๆจากโค้ชวิเชียรอันนี้ผมถือว่า เท่าที่ผมสัมผัสมาก็หลายที่อยู่เนาะนะครับหลายองค์กรเลยล่ะนะครับ เป็นทั้งผู้เรียนที่ดีแล้วก็เป็นทั้งวิทยากรให้เขานะครับผมบอกได้เลยว่าที่นี่นะครับที่ชื่อ Top Up Tourist นะครับโดยนำโดยท่านประธานและท่านรองประธานเนี่ยครับที่นี่คือที่ที่ดีที่สุด แล้วก็อบอุ่นที่สุดเรียบง่ายที่สุด เท่าที่เคยมีมาในชีวิตผมที่หนึ่งเลยนะครับเพราะนั้นวันนี้เนี่ย นะครับ ทุกๆท่านครับวันนี้เนี่ยไหนๆก็ได้รับเกียรติมาแล้วนะครับก็จะมาแชร์และแบ่งปันวิสัยทัศน์และข้อคิดนะครับสำหรับอาชีพของพวกเรานะครับโอเคนะครับผมจะใช้เวลาสั้นๆนะครับตรงนี้เนี่ยให้มีค่าที่สุดเลย นะครับ ข้อแรกที่ผมจะคุยเลยนะครับและอยากจะชวนเราเนี่ยครับที่อยู่ในห้องนี้ทุกท่านเลยนะครับชวนแล้วก็ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับที่ผมอยากจะ ให้พวกเราเนี่ยตั้งคำถามกับตัวเองซิว่า นะครับ วันนี้ นะครับ ทำไมถึงมาที่นี่ อีกครั้งนะครับ ลองให้ตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมท่านถึงมาที่นี่ นะครับ ทุกคนมาที่นี่ด้วยสองเหตุผลนี้ใช่ไหม นะครับเหตุผลที่หนึ่ง มาที่นี่เพราะมองหาโอกาสใช่ไหมครับ มาที่นี่เพราะมองหาโอกาสใช่ไหมครับนี่เหตุผลที่หนึ่ง เหตุผลที่สองนะครับมาที่นี่เพราะต้องการชีวิตที่ดีกว่าเดิมใช่หรือไม่ นะครับอีกครั้งนะครับ มาที่นี่เพราะสองเหตุผล เหตุผลที่หนึ่ง มาเพราะมองหาโอกาสใช่หรือไม่ ข้อที่สองนะครับ มาที่นี่เพราะต้องการชีวิตที่ดีกว่าเดิมใช่หรือไม่ นะครับเพราะนั้นหลายๆคนเนี่ย น่าจะเหมือนกันคือมาที่นี่สรุปแล้วมาเพราะต้องการความสำเร็จให้กับชีวิตใช่หรือไม่ นะครับ พี่น้องที่รักของพวกเราครับ นะพอเราได้คำตอบนี้แล้วเนี่ยนะครับคำถามถัดไป ที่อยากจะให้พวกเราถาม แล้วทำไมคนสำเร็จไม่เท่ากัน นะครับ ทั้งที่มานะครับ เป้าหมายต้องการความสำเร็จ แต่คำถาม แล้วทำไมคนจึงสำเร็จไม่เท่ากันนะครับ มี บทความหรือมลีประโยคหนึ่งครับของมหาตมะคานธีเนี่ยท่านกล่าวไว้ว่า คนคือจุดศูนย์กลางของวงกลม และแต่ละคนก็พยายามขีดเส้นรอบวงล้อมรอบตัวเองเล็กบ้างใหญ่บ้าง นะครับทั้งนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับกรอบความคิดถูกไหมครับบางความคิดคนไม่เท่ากัน เล็กบ้างใหญ่บ้างอยู่กรอบความคิดเพราะนั้นวันนี้เนี่ยสาเหตุที่คนไม่เท่ากันเนี่ยนะครับเขาบอกว่า ยกตัวอย่างนะครับ ว่าคนที่คิดว่างานนี้ทำได้ เขาก็ทำได้ตั้งแต่คิดแล้วครับ ถ้าเขาคิดว่างานนี้ ทำไม่ได้ คนคนนั้นก็ทำไม่ได้ตั้งแต่คิดละ นะครับใครที่คิดว่าทำอะไรก็ชนะ เขาก็ชนะตั้งแต่คิดละ ถ้าเกิดเขาคิดว่าทำอะไรแล้วเขาทำไม่ได้ต้องพ่ายแพ้นั่นก็หมายความว่าเขาพ่ายแพ้ตั้งแต่คิด คนที่ทำอะไรก็แล้วแต่ถ้ามองเห็นภาพตัวเองสำเร็จตั้งแต่ยังไม่ได้ลงมือทำเลยนะครับ คนคนนั้นเนี่ยเขาสำเร็จตั้งแต่คิด ผมอยากจะบอกเพื่อนๆในห้องนี้ว่า ความคิดเนี่ยมีตัวตน นะครับความคิดมีตัวตน คนเป็นได้ดังความคิดผมอยากจะบอกว่าใครคิดยังไง ได้อย่างนั้น เมื่อสักครู่เนี่ย ก่อนที่จะขึ้นมาพูดก่อนหน้าผมเมื่อกี้เนี่ยฮะ ท่านบอกว่าท่านเนี่ยได้รับตำแหน่งเรียบร้อยแล้วเป็น Blue Diamond เรียบร้อยแล้วเป็น Black Diamond เรียบร้อยแล้วเป็น Crown Diamond เรียบร้อยแล้วโอ้ผมฟังแล้วผมทึ่งเลย นะครับเขาเห็นความสำเร็จเอาไว้ล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วตั้งถึงปี65นั่นนะครับเพราะนั้นวันนี้นี่แหละคือความสำเร็จตัวจริงนะครับท่านที่รักครับ อีกสักคำถาม นะครับ คำถามนี้เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยนะครับเป็นกุญแจดอกใหญ่ ที่จะทำให้เราเนี่ยสำเร็จหรือล้มเหลวก็ได้นะครับเขาบอกว่าเมื่อท่านเข้ามาที่ Top Up Tourist นี้แล้วนะครับ ท่านคิดยังไง นี่คือกุญแจดอกใหญ่เลยนะครับ ที่จะไขใจเลยล่ะนะครับเมื่อท่านเข้ามาที่ Top Up Tourist นี้แล้วนะครับท่านคิดยังไง ท่านได้มองเห็นโอกาสอะไร ให้กับตัวเองบ้าง นะครับ สำหรับคนใหม่ๆนะครับ หลายๆคนนะครับ มันจะมีคำพังเพยมันเหมือนคำพังเพยเลยว่า กับคำว่าเส้นผมบังภูเขาอะ มาที่นี่บางครั้งก็เหมือนกับเมืองลับแลคือคนในไม่อยากออกคนนอกไม่อยากเข้าบางทีมันก็เหมือนกับเส้นผมเนี่ยบังภูเขา นิยามความสำเร็จนะครับ นะเขาจึงบอกว่าต้องประกอบด้วย3นิยามความ ที่1นะครับ ต้องรู้จริง เรื่องที่สองนะครับ ต้องรู้วิธีทำ เรื่องที่สามต้องรู้อนาคต แล้วก็เรื่องที่สี่นะครับ ต้องรู้จักวิธีประคับประคองจิตใจตัวเอง อันเนี้ย ความสำเร็จเนี่ยมันประกอบด้วย4อย่างนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมในเวลาสั้นๆเนี่ย ผมก็จะขอยกเอาสักอย่างเดียว คือต้องรู้จริงในสิ่งที่ทำ ลองมาดูกันว่า รู้จริงในสิ่งที่ทำเนี่ยนะ เอาแค่สั้นๆว่าเราต้องรู้อะไรบ้าง นะครับ ที่เหลือก็ ส่วนที่เหลืออีกนะครับ ผมก็ค่อยจะมาเล่าสู่กันฟัง ในเมื่อมีโอกาสนะครับ เอาละทีนี้มาดูว่าต้องรู้จริงในสิ่งที่ทำ เขาบอกว่าในงานที่ Topup2Rich เนี่ย เรื่องที่สำคัญมากๆ คือต้องรู้จริง รู้จริงยังไง เอาแค่ว่า รู้แบบ ถามมาตอบได้อะครับ อันนี้คือต้องรู้จริง นะครับ ถ้ามีคนที่เขาไม่กล้าถาม เราก็ต้องกล้าเล่าให้ฟังได้ ว่ามันเป็นยังไง นะครับ อันนี้คือหัวใจเลย ถ้าเราไม่รู้จริงในสิ่งที่เราทำผมบอกได้เลยครับ คนก็จะมองไม่เห็นโอกาสเลย มองไม่เห็นโอกาสว่าเฮ้ยตกลงแล้วงานเนี้ยมันทำได้หรือไม่ได้ ทำยากหรือทำง่ายนะครับ เพราะนั้น รู้จริงเรื่องอะไรบ้างนะครับ รู้จริงเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ 5-6 ข้อเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกันว่า เรื่องราวเอาเป็นว่าเราต้องรู้จริงในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ Topup2Rich แล้วกัน นะครับ แรกเลย เราต้องรู้ เรื่องของบริษัท นะครับ ผมจั่วหัวนะครับ เอาเป็นว่าผมไม่เจาะลึกในรายละเอียดนะ เอาแค่จั่วหัวพอนะครับ คือเราต้องรู้จริงในเรื่องของบริษัท เราต้องรู้ว่า Topup2Rich เนี่ยคือใคร ทำอะไร อยู่ที่ไหน ใครเป็นเจ้าของ นะครับ ถ้าเกิดใครถามมาเนี่ย ต้องตอบได้เลย เอาให้เพื่อนฟังได้เลย นะครับ แต่วันนี้ถ้าเขาถามมาตอบได้ไหมล่ะ นะครับเล่าให้เพื่อนฟังได้ไหมล่ะ นะครับ ลองสังเกตตัวเราเองครับ คนใหม่นะ สำหรับคนใหม่เนี่ยให้เขาสังเกตตัวเขาเองว่า ถ้าเราไม่รู้เรื่องเหล่านี้ ผมบอกได้เลยว่า เราจะมองว่างานนี้มันยากมากเลยตั้งแต่เริ่มต้น นะครับ แต่ถ้าเกิดเรารู้ทุกเรื่องของบริษัทเนี่ย นะครับ ตั้งแต่ว่า บริษัทเนี่ยคือใครอยู่ที่ไหนทำอะไรใครเป็นเจ้าของเคยไปแล้วยังเคยไปฟังในห้องประชุม เคยไปฟังท่านบรรยายท่านประธานบรรยายหรือยังถ้าเราเคยเราทำทุกเรื่องนะครับ เรื่องนี้เราจะสนุกละเราจะเริ่มอยากจะเรียนรู้ต่อละนะครับ ถัดไป ที่ต้องรู้เนี่ยคือเรื่องของกฎหมาย เราต้องรู้เรื่องของกฎหมายเลย เพราะว่า กฎหมายเนี่ยเขาอนุญาตให้กับบริษัท Topup2Rich เนี่ยทำธุรกิจได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย มันยังไงนะครับ เรื่องนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับ Topup2Rich นะครับ เนื่องจากว่า Upline เนี่ย นะครับ ต้องสูญเสีย downline คนใหม่เนี่ยหลายคนมาก นะครับคนใหม่เข้ามาและต้องตายจากอาชีพ เนื่องจากอะไรรู้ไหมฮะเนื่องจากว่าไปเจอลูกค้ามืออาชีพไง นะครับที่เขามีข้อมูลเชิงลบ มากๆแล้วก็เอามาเล่าให้เราฟังแล้วเราทำไมครับด้วยข้อมูลในมือเราไม่มี เราก็ไปกับเขาด้วยเลยนะครับในที่สุดก็หันออกไปทำอาชีพอื่นทั้งที่วันนี้บุญมีนะแต่กำบังนะครับคนมันไม่ถึงโอกาสที่จะเป็นเศรษฐีได้มันก็ต้องเป็นไปตามนั้นเขาเรียกว่ากรรมนะครับกรรมเก่าที่ต้องไปกับคนคนนั้นนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็ศึกษาเพิ่มเติมนะครับว่าเรื่อง นะเราดูว่าตอนนี้ นะครับเรื่องกฎหมายเนี่ยใบรับรองบริษัทเป็นยังไงใบอนุญาตสคบเนี่ย เขาได้มาเมื่อไหร่ทำอะไรได้กี่เรื่องอันนี้ผมว่าคลิปมีเยอะแยะเลยนะครับ ตรงนี้ศึกษาได้จากรุ่นพี่เราจาก upline เรานะครับเยอะแยะมากมายสำหรับคนใหม่นะครับสำหรับรุ่นพี่เก่าก็ทำไมครับต้องฝึกฝนและก็เล่าให้กับรุ่นน้องฟังให้ได้นะครับ เรื่องที่3นะครับ เป็นเรื่องของลิขสิทธิ์ นะครับ ลิขสิทธิ์นี่ก็เรื่องนี้ก็สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่รู้เรื่องนี้มันก็จะไปเจออ้าวแล้ว ซื้อซิมอย่างเดียวไม่ได้เหรอทำไมต้อง มาจ่ายนอกจ่ายอะไรอีกยับย่อยอะไรเงี้ยนะครับเพราะนั้นวันนี้เราต้องเข้าใจเรื่องลิขสิทธิ์ นะครับเราต้องรู้ว่าลิขสิทธิ์เนี่ยระบบ ITS มันคืออะไร ทำไมต้องซื้อด้วยล่ะไม่ซื้อไม่ได้เหรออะไรเงี้ยนะครับแล้วขนาดแต่ลิขสิทธิ์เนี่ย ลิขสิทธิ์ราคาแต่ละขนาดมันเท่าไหร่ ราคาค่าลิขสิทธิ์เนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ที่เรารับได้ไหม นะครับ แล้วก็มูลค่าทางธุรกิจเนี่ยในแต่ละขนาดเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงมีเงื่อนไขยังไง นะครับ เหล่านี้เราต้องรู้เรื่องที่3นี่เรื่องสำคัญเหมือนกันนะครับแล้วก็ เรื่องที่4นะครับสิทธิประโยชน์ เรื่องที่4เนี่ยสิทธิประโยชน์ความหมายว่าหลังจากที่เราได้ซื้อลิขสิทธิ์ แล้วได้ระบบมาแล้วเนี่ย นะครับ เราจะทำอะไรได้บ้าง ตั้งแต่ซื้อซิม นะครับตั้งแต่ซื้อซิม นะครับแล้วก็ ซื้อซิมแล้วก็จ่าย เกี่ยวกับเรื่องมือเกี่ยวกับเรื่องเติมเงินเติมโปรอะไรต่างเหล่านี้ครับนำร้านค้าเหล่านี้นี่คือหมายถึงว่าประโยชน์ นะครับสิทธิประโยชน์ที่หลังจากที่เราได้ลิขสิทธิ์แล้วเราทำอะไรได้บ้างอันนี้ก็สำคัญนะครับ แล้วก็เรื่องที่5นี่ถ้าเกิดเราวันนี้ เรา จะมาประกอบ อาชีพเลย เป็นอาชีพเลยนะครับทำธุรกิจร่วมกับ บริษัทเลย ทีนี้เราก็ต้องรู้อีกแล้วว่าผลประโยชน์ตอบแทนเนี่ยถ้าเรามาทำธุรกิจเนี่ยโบนัส3ข้อเนี่ยมีอะไรบ้าง แต่ละข้อที่บริษัทจ่ายให้กับสมาชิกทุกคนเนี่ย มันคุ้มค่าไหม มันมากน้อยแค่ไหนกับที่เราจะทุ่มเทลงไป นะครับตลอดจนถึงอะไรครับ ตลอดจนถึงการเลื่อนตำแหน่ง อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับหรือว่าสินทรัพย์ดิจิตอลเหล่านี้ มันสิ่งเหล่านั้นเนี่ยนะครับมันให้อะไรกับเรา ผลประโยชน์ตอบแทนคุ้มค่าหรือไม่ นะครับอันนี้เรื่องที่5เรื่องที่6ครับ คือเรื่องของการเข้าใช้งานในระบบ นะครับ มีหลายคนนะครับเข้ามาเป็นปีเลย ก็มี เข้ามาหลายๆเดือนก็มี แต่นะครับดูเหมือนว่าเข้ามาเป็นปี นะครับแต่ประสบการณ์มีไม่ถึงเดือน นะครับฟังให้ดีใหม่นะครับหลายๆคนเข้ามาเป็นปีๆแต่มีประสบการณ์เนี่ยไม่ถึงเดือน เนื่องจากอะไรครับเนื่องจากเขาไม่เคยได้เข้ามาเรียนรู้เลยว่า คนโดยเฉพาะคนใหม่นะฟังผมพูดนะครับดูเหมือนว่างานเนี้ย น่าจะยากจังเลย อันเนี้ยนะครับขอบอกนะครับว่างานที่นี่ง่ายนิดเดียว ทุกเรื่องราวนะครับถ้าเราใส่ใจกับมันและทำซ้ำๆนะครับจากเรื่องที่ว่ายากๆมันก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายเลยนะครับเพราะนั้น6เรื่องเนี่ยนะครับ6หัวข้อที่ผมยกขึ้นมาพูดนะครับให้เพื่อนๆได้ฟังเนี่ยแต่ไม่ได้เจาะลึกในรายละเอียดเนาะ เพราะว่า หัวข้อแต่ละหัวข้อเนี่ย ที่ Topup2Rich เนี่ยนะครับ เราต้องอย่าแค่รู้เราต้องให้รู้จริง อย่าแค่รู้จักนะครับ เราสามารถบอกเล่าให้ใครฟังก็ได้ถูกไหมเพราะนั้นวันนี้เนี่ยงานที่นี่ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับการเริ่มต้นเฉพาะคนใหม่เนี่ยนะครับ สำหรับคนใหม่เนี่ยไม่ได้ยากเลยเพราะอะไรครับเพราะทุกเช้าเลย จะมีท่านวิทยากรจะมีผู้รู้จะมี upline รุ่นพี่ของพวกเราเนี่ยนะครับมาพูดแผนการตลาดให้เราฟังทุกวันเลย นะครับ แล้วแผนการตลาดต่างๆหรือข้อมูลต่างๆนะครับการตอบข้อโต้แย้งอะไรต่างๆนะครับ ทุกวัน นะครับในห้องนี้แหละ เพียงแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ได้แยกออกมาเป็นเรื่องๆไม่ได้ยกหัวข้อออกมาเป็นประเด็นนะครับเพราะนั้นสำหรับใครที่ต้องการฟังต้นฉบับจริงๆก็มีฮะ นะท่านประธานก็บรรยายให้ทุกวันพุธวันศุกร์และวันอาทิตย์ นะครับก่อนหน้านี้คนที่ไปบริษัทนะครับช่วงโควิดไม่รบกวนเรามากมายเนี่ยก็ไปฟังตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับแต่พอช่วงโควิดมาเนี่ยก็ไม่ได้ หนีจากเราไปนั่งเปล่าๆเลยนะครับทุกวันพุธศุกร์และวันอาทิตย์เนี่ยท่านก็บรรยายไลฟ์สด นะครับให้กับพวกเราฟังอยู่ตลอดนะครับและยังมีคลิปต่างๆนะครับจากโค้ชต่างๆจากผู้รู้ต่างๆนะครับ มากมายหลายคนเลยนะครับ ที่มาให้เรา ได้เรียนรู้นะครับอยู่ใน YouTube มีเยอะแยะมากมายเราจะเรียนรู้นะครับ ทีนี้มาดูว่าความประทับใจเนี่ยนะครับความประทับใจที่นี่นะครับผมทำงานก็หลายที่แหละนะครับเป็น อยู่ในแวดวงทำงานได้กับเป็นที่ปรึกษาด้านการประกันชีวิตได้ทำในเรื่องของวินาศภัยนะครับเจออะไรมาเยอะแยะมากมายทั้งงานเล็กงานใหญ่นะครับวันนี้เนี่ย ความประทับใจอาชีพที่นี่มีเยอะนะครับผมอยากจะบอกว่าคนเราประกอบอาชีพ สักอย่างหนึ่งครับ มันก็คงจะมีอยู่สองเรื่องแหละ ที่เราให้ความสำคัญ เรื่องแรกก็คือในเรื่องของอะไรครับ เรื่องของเงินถูกไหม เรื่องของรายได้ถูกไหมครับ ประทับใจเรื่องแรกที่ Topup2Rich เลยนะครับที่นี่ หาเงินง่าย ได้เงินเยอะ นะครับเพราะนั้นจริงๆเราเนี่ย แต่ว่าเรื่องทุกเรื่องนะครับ ว่าที่สุดในชีวิตแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ได้แค่เงินอย่างเดียว ถูกไหมครับ จริงๆมันไม่มีใครปฏิเสธเงินหรอกนะครับหลายๆคนก็อยากจะมีรายได้ ถูกไหมครับแต่ว่าพอมาได้ระยะหนึ่งเนี่ยพอทำงานได้ระยะหนึ่งเนี่ยก็จะเกิดความประทับใจเรื่องที่สองเลย นะครับนอกจากเรื่องเงิน คือประทับใจเรื่องคุณค่าของอาชีพ Topup2Rich เป็นงานที่สร้างคุณค่านะครับ ในอาชีพสูงมาก นะครับนะพอเราได้ทำงานเป็นระยะหนึ่งเราจะรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆเพราะที่นี่คือจุดเริ่มต้นของความภาคภูมิใจ มันจะทำเราเนี่ยได้สร้างความดี ไม่ใช่ได้แค่เงินอย่างเดียวนะครับจะเอาแต่รวยรวยอย่างเดียวไม่ใช่นะครับเป็นงานที่ได้ช่วยเหลือมนุษย์จริงๆได้ช่วยเหลือเพื่อนด้วยกันจริงๆเพราะเราได้ช่วยเหลือคนทั้งประเทศให้ได้ใช้ของดีราคาถูกนะครับช่วยให้คนได้ประหยัด ช่วยสนับสนุนการสร้างงานสร้างอาชีพ นะครับช่วยให้คนทั้งประเทศเนี่ยมีงานทำมีรายได้นะครับนะมีกินมีใช้มีเก็บนะครับแก่ตัวจะได้ไม่ลำบากเจ็บป่วยจะได้ไม่เดือดร้อนนะครับเพราะนั้น วันนี้ผมว่างานที่นี่ไม่ได้แพ้กว่าอาชีพไหนๆในโลกนี้เลยนะครับเพราะนั้น เวลามันน้อยนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยในเรื่องของ เรื่อง การรู้วิธีทำรู้อนาคตหรือรู้ประคับประคองเนี่ยเดี๋ยวผมจะ มาเล่าให้ฟังตอนหลังนะครับสุดท้ายเลยที่อยากจะบอกว่าความสำเร็จเนี่ยเชื่อว่าทุกคนต้องการ นะครับแต่ที่สุดแล้วเนี่ยเพื่อนๆครับ ความสำเร็จมันไม่ใช่เพราะความบังเอิญไม่ได้เกิดขึ้นมาด้วยธรรมชาตินะครับทุกความสำเร็จล้วนแล้วแต่มีที่มานะครับเพราะนั้นวันนี้อยากจะให้บอกพวกเราว่าวันนี้นะความสำเร็จนะครับประกอบไปด้วยการตั้งเป้าหมายท่านต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนนะครับไม่ว่าจะตั้งเป้าหมายได้เรื่องตำแหน่งเรื่องการหาเงินหรือว่า เรื่องครอบครัวก็ให้ตั้งเป้าหมายนะครับ แล้วก็ต้องลงมือทำทันทีอย่าไปผัดวันประกันพรุ่งนะครับ ทำเลย นะครับพอรู้แล้วทำเลยรู้มากก็ทำไปให้มันมากรู้น้อยก็ทำไปแต่น้อยนะครับเดี๋ยวมันก็เก่งไปเองนะครับแล้วก็ ต้องไม่ทำเล่นๆนะครับอาชีพเนี่ยต้องทำให้มันสุดๆนะครับไม่มีมือสมัครเล่นที่ไหนแล้วครับที่ประสบความสำเร็จมันมีแต่มืออาชีพเท่านั้นนะครับ แล้วก็ระหว่างทำไปเนี่ยการประคับประคองจิตใจเนี่ยมันต้องควบคุมความคิด ทัศนคติต้องบวกตลอด นะครับเพราะว่าหลายๆคนนะครับพอเจออะไรขึ้นมาเนี่ยควบคุมความคิด คือผู้เรียกว่าคุมสติไม่อยู่นะครับเพราะนั้น ท่านโค้ชวิเชียรเนี่ยจึงทำไมครับจึงให้พวกเราเนี่ย ได้สวดมนต์กันทุกวัน นะครับอันนี้ก็เขาเรียกว่าควบคุมความคิด รับผิดชอบชีวิต 100% นะครับหมายความว่าคือไม่ต้องรอให้คนอื่นต้อง มาดึงมากระชากมาปลุกเรานะครับลุยเองทำเองสุดท้ายต้องอดทนนะครับ นะ แล้วก็ จบด้วยว่าวันนี้เนี่ยครับคุยกันควรนะครับแล้วก็เป็นแนวคิดเป็นหลักคิดนะครับส่วนแนวทางการทำงานอื่นๆเนี่ยก็ โค้ชหลายๆท่านมาแบ่งปันพวกเรานะครับเพราะนั้นวันนี้ อาจจะ เป็น ความรู้หรือว่าอาจจะเป็นแนวทางไม่มากก็น้อยนะครับผมขอฝากไว้หลักคิดให้กับพี่น้องเราไว้เพียงเท่านี้แล้วก็พบกันที่ความสำเร็จนะครับผมขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณทุกคนขอบคุณ ลูกค้าขอบคุณท่านประธานขอบคุณโค้ชขอบคุณผู้แนะนำและขอบคุณผู้ที่ฟังอยู่ในห้องนี้ด้วยนะครับขอคืนไมค์ให้แก่ MC ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณอาจารย์ตั๋นเบญจพลมากๆนะครับ อาจารย์